ดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพามาติดตั้งจอ Android นะครับเป็นจอตรงรุ่นนะครับ รถที่ผมใช้อยู่เป็น Mitsubishi Pajero ปี 2013 นะครับ จอเดิมนะครับเป็นแบบนี้นะครับ คือไม่ใช่จอ Android นะครับก็คือ ของเดิมก็คือตามอายุการใช้งานนะครับ เปิดติด นะครับแต่ว่าก็คือในเรื่องของการ เล่น อะไรต่างๆก็ไม่สามารถ จะเล่นได้นะครับเชื่อมบลูทูธนะครับก็ต้องแปลงจากวงจรของตัวรถ นะครับในส่วนของที่เป็นวิทยุนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยลงคลิปไว้แล้วนะครับ เป็นเครื่องเล่นเดิมๆนะครับเราก็ต้องถอด ตัวนี้นะครับอันนี้คือจอเดิมนะครับจอเดิมมันจะเป็นขนาด7 นิ้วนะครับจอใหม่ผมลงเป็น9 นิ้วนะครับ ก็ อันนี้ของเดิมนะครับก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ นะฮะก็หลังจากนั้นก็จะมีกิ๊บ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ3ตัวนะครับแล้วก็เราก็ต้องแกะกิ๊บมาใส่ ตัวใหม่นะครับเห็นได้ว่าตัวใหม่มันจะมีกิ๊บนะครับก็มาใส่เรียบร้อยนะครับ ปลั๊กเดิมนะครับตัวนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าตัว อันนี้ไปเสียบปลั๊กที่ไปเสียบตรงบริเวณด้านหลังที่เป็นเครื่องเล่นนะครับเป็นปลั๊กอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่มนะครับในส่วนของจอใหม่นะครับมันเป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับก็คือถอดปลั๊ก ของเดิมออกนะครับหัวตรง อันใหม่นะครับมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็เอาชุดปลั๊กนะครับชุดปลั๊กที่มากับ เครื่องเล่นตัวใหม่นะครับก็เสียบเข้าได้เลยนะครับ ที่ขาวตรงนู้นนะครับในส่วนของปลั๊กตรงด้านหลังนะครับ มีอันนี้ก็จะเป็นชุดในส่วนของ ต่อปลั๊กสัญญาณนะครับจะเห็นได้ว่าตัวนี้นะครับที่เป็นสีน้ำเงิน2เส้นนี้อันนี้ก็คือเป็นสัญญาณไฟฟ้าตรงนี้นะครับก็คือเป็นจุดที่ต่อนะครับอันนี้ก็วิธีการเนาะเราก็ต้องแกะตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีหมุดอยู่ตรงนี้นะครับสายที่ผมมาจ้ำนะครับเป็นไฟถอยนะครับผมใช้ไขควงนะครับไขควงเช็คไฟนะครับวิธีการง่ายๆผมบอกเทคนิคเลยก็แล้วกันนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับเราเอาไขควงเช็คไฟนะครับที่เป็นไฟ DC นะครับก็มาจิ้มนะครับนะฮะ มาจิ้มดูที่ขั้วสายนะครับถ้าไฟมันสว่างก็แสดงว่าเส้นนี้นะครับอันนี้มันเป็นเส้นสีแดงๆดำๆนี้เนาะนะครับก็คือเป็นเส้นไฟถอยนะครับเราไม่ต้องไปต่อจากบริเวณด้านหลังท้ายของไฟถอยนะครับก็ไฟที่ใกล้ๆตรงนี้เลยแล้วก็ลากสายเส้นนี้นะครับก็ผ่านคอนโซลนะครับ ผ่านคอนโซลนะครับออกไปยังหลังจอได้เลยนะครับมาดูปลั๊กกันต่อนะครับตรงด้านหลังนะครับตรง ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตรงที่มีฟิวตรงสีแดงๆตรงนี้นะครับก็คือจุดปลั๊กตรงนี้นะครับนี่นะครับเสียบเข้าไปนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของปลั๊กตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของไฟที่จ่ายมานะครับแล้วก็ชุดสายไฟนะครับก็คือปลั๊กตรงนี้เสียบตรงด้านหลังเครื่องได้เลยนะครับส่วน ตัวปลั๊กต่อมานะครับก็จะเป็นเส้นนี้นะครับก็คืออันนี้ก็คือชุดต่อในเรื่องของสัญญาณ AV นะครับนะฮะ
เห็นได้ว่า
พอร์ต USB นะครับ
GPS นะครับไปฝังไว้ตรงใต้ ด้านล่างตรงเสานะครับฝั่งทางด้านซ้ายนะครับจะเอาซ่อนไปไว้ตรงข้างกระจกนะครับ ตัวสเปคตัวเครื่องเล่นตัวนี้นะครับก็จะรองรับในส่วนของกล้อง 360 องศานะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ซื้อกล้อง 360 องศามานะครับก็คือติดเครื่องเล่น ไว้ก่อนนะครับสเปคก็คือ แรม4นะครับ ROM 64นะครับ4 core นะครับก็คือในเรื่องของ รองรับนะครับก็เหมือนกับโทรศัพท์เลยนะครับก็คือตัวนี้เป็น Android 13 นะครับสามารถ เล่นได้ทุกอย่างนะครับก็คือในเรื่องของ จอสัมผัสนะครับก็ความไวนะครับก็ไม่ต่างกับมือถือเลยนะครับโอเคนะครับมาต่อนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะ รองรับสำหรับ Wi-Fi นะครับ ดูนิดนึงนะครับ ได้ดู Google ได้ตลอดเวลานะครับเราก็หาสถานที่นะครับดู นะครับว่าตอนนี้นะครับ สถานที่เป็นปัจจุบัน
อัปเดตไหมนะครับเราก็ดูได้เลยนะครับ มาดูนะครับ การตั้งค่านะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะครับ มาดูในเรื่องของตัว ก่อนอื่นนะครับเครื่องเล่นนะฮะก็เหมือนมือถือนะครับเราก็ต้อง ตั้งค่านะครับที่เป็นGoogle ก่อนนะครับลงมาที่ Google นะครับ แล้วก็ มาดูสเปคในส่วนของตัวเครื่องนะครับตัวของเครื่องนะครับAndroid เวอร์ชัน13นะครับ RAM 4นะครับ ROM นะครับ64นะครับอันนี้คือเชื่อมต่อสมบูรณ์นะครับมา
ดู นะครับเมนูนะครับก็คือจอสัมผัสนะครับสามารถเล่นได้เหมือนมือถือปกติทุกอย่างเลย ลอง เพลงดูนะครับ โอเคเลยครับนะครับ ก็เสียงดีนะครับเหมือนกับเครื่องเสียงเดิมเลยนะครับ ถอยนะครับก็ใช้งานได้ตามปกตินะ